เพื่อนมึง มีเวลาอีก2วันถ้ามึงไม่เอาเงินมาคืนกูนะมึงระวังให้ดีกูจะพังร้านมึง เฮ้สวัสดีค่ะเพื่อนๆพบกันอีกเช่นเคย Natalie ค่ะวันนี้นะ Good Morning Thailand ดูพระอาทิตย์ขึ้นไม่มีพระอาทิตย์แต่ว่าครึ้มมากเลยแต่ว่าท้องฟ้าสวยมากเลยนะเพื่อนๆนะวันนี้เรามาพบกับEP 5 แล้วค่ะเพื่อนๆคอยติดตามกันหรือเปล่าใครที่ยังไม่เคยดู EP ก่อนๆมาก่อนที่จะมาถึง EP 5 กลับไปดูนะมี1 2 3 4 แล้วค่ะเพื่อนๆ เอาล่ะเพื่อนๆเดี๋ยวนะเราผ่านพ้นไปแล้วทั้งหมด4 EP นะอันนี้ EP 5 แล้วก็คือตอนที่5นะEP 4 จบตอนที่ว่า Natalie ไปตาม เพื่อนในคนนี้เอางี้เรียกเขาอีนี้แล้วกันอีนางร้อยชื่อเพราะมันตั้งชื่อของมันเองนะ ว่าอีนางร้อยชื่อเพื่อนๆ คนอะไรก็ไม่รู้มันก็รู้ความ ไม่ดีของมันนะมันถึงได้ ประกาศตัวมันเองขนาดนี้เนี่ยนะอ่ะทีนี้ยังไงนะมาถึงตอนที่ว่า Natalie ไปพบ ทนายคือโทรไปไม่ได้ไปพบโทรไปถามทนายคนนี้ว่าเฮ้ย คุณเนี่ย อีนางร้อยชื่อเนี่ยมันบอกว่า เขาเอาเงินไปต่อ พาสปอร์ตต่อวีซ่าให้กับฉันเนี่ยคุณได้รับหรือเปล่าฉันให้เงินเขาไป800เขาบอกเขาจะไปต่อวีซ่าแล้วฉันถามเขาบอกว่าคุณกำลังทำเรื่องอยู่เนี่ยมันจริงหรือเปล่าคุณทนายบอกใครใครใครเขาก็ถามว่าใครไหนคนนี้เหรอ เนี่ยเขาชื่อย่อภาษาอังกฤษน่ะอย่าไปเอ่ยมันเลยชื่ออีนางร้อยชื่อนี่แหละนะเอาละทีนี้ยังไง ไล่ความกันไปแล้วทนายเขาบอกอ๋อ คุณนางนี่เหรอคุณนางนี่นะ คุณระวังให้ดีนะ คุณระวังให้ดีนะดิฉันยังถูกหลอกเลย เขาเป็นทนายเขาบอกเขายังถูกอีนางร้อยชื่อนี่หลอกเขาเลยคุณคิดดูกันแล้วกันเพื่อนๆนะ ทีนี้ยังไง บอกว่าเราก็ถามว่าแล้วคุณไม่ได้รับเรื่องอะไรจาก อีนางร้อยชื่อนี้เลยเหรอว่าคุณจะต่อวีซ่าอะไรให้ฉันอะไรเงี้ย พาสปอร์ตฉันชื่อนี้ชื่อนี้นะเราก็บอกเขาอย่างนี้นะ บอกไม่มีนะ เขาอะไม่ได้มาหาฉันนะประมาณ3อาทิตย์แล้วนะตอนนี้เรื่องของเขาเนี่ยส่งไปแล้วเขาว่ามาขอร้องให้ฉันน่ะคือมาจ้างฉันน่ะทำงาน apply green card ให้เขาเขาแต่งงานทำเรื่องแต่งงานแล้วก็มา apply green card ให้เขา ค่าใช้จ่ายทั้งหมดที่เขาจะต้องจ่ายให้ฉันเนี่ย 4,000 นะ แต่ว่านางจ่ายไปแล้วแค่500ให้ฉันสตาร์ททำงาน ฉันก็สตาร์ททำให้แล้ว เขาบอกอุ๊ยรีบรีบรีบมากเลยคุณทนายต้องทำให้เร็วๆหน่อยนะ รีบจะต้องใช้อย่างงั้นอย่างงี้ ฉันก็รีบทำให้มา500แล้วพอทวงถามไปโทรศัพท์ไปทวงถามเขาบอกว่าเงินยังไม่ได้เลยค่ะคุณทนายกำลังเก็บเงินอยู่กำลังรอเงินอยู่กำลังปรับปรุงร้านค้าร้านนวดอยู่เดี๋ยวคุณทนายรอก่อนนะเดี๋ยวทำเรื่องให้ไปก่อนแล้วกันรอก่อนแล้วเดี๋ยวฉันไปให้แล้วจะให้ทีเดียวหมดเลยจนบัดนี้เนี่ยฉันยังไม่เคยได้เงินค่ะ โอ้โฮแล้วคุณนะ ไม่ได้เห็นเลยนะชื่อนี้อะไรนี้เขาไม่ได้ส่งมาเลยนะคุณระวังให้ดีนะคุณจะโดนหลอก ทนายบอกงี้คุณจะโดนหลอกอีกคนหนึ่งนะโอ้โฮ My goodness พอทนายบอกอย่างงั้นนะ Natalie นะบอกโอ้โฮ ทำยังไงวะเนี่ย <sighs> แล้วทีนี้ก็เลยโอเคได้เรื่องแล้วก็เลยทำยังไงยังโทรไปโทรศัพท์ไปก่อนนะพอรู้เรื่องปุ๊บ Natalie ก็โทรศัพท์ไปก่อนเลยว่า นางจะว่ายังไงนะบอกว่าเนี่ยฉันโทรศัพท์ไปแล้วนะที่ ทนายก็บอกแกไม่ได้ส่ง รายชื่อหรือต่อพาสปอร์ตอะไรไปเลยเงียบเลยไม่มีแล้วทำไมถึงเป็นอย่างงี้เขาบอกหนูส่งไปแล้วหนูส่งไปแล้วเขาไม่ได้รับเองมั้งหนูก็ไปหาเขาอยู่นะโอ้โฮมันโกหกดูนะเพื่อนๆมันบอกมันไปหาทนายทนายบอกว่ามันไม่เคยไปหาเขาแล้วตั้ง3อาทิตย์หลังจากที่มันมาเริ่มทำเรื่อง ติดต่อให้ทำเรื่องให้เขา green card เนี่ยจ่ายเงินเขาไว้แค่500เขาก็รีบๆทำให้ใช่ไหมโอ้โฮเวลามันพูดอะไรที่ว่ามันจะให้คนทำให้นี่นะเพื่อนๆมันเนี่ยนะโอ้โฮหวาดล้อมทุกอย่างนะคือต้องยอมมันน่ะทนายก็บอกว่าฉันก็เสียรู้แล้วแหละรู้แล้วว่าไอ้คนนี้คงจะไม่ได้เงินแน่เขาก็พูดไกลๆอย่างงี้คุณระวังให้ดีนะฉันยังโดนหลอกเลย <chuckles> โอ้โฮพอบอกอย่างงี้มันบอกทำแล้วทำแล้วพี่เดี๋ยวพี่รออีกหน่อยเดี๋ยวหนูก็ไปหาเขาเองเดี๋ยวหนูไปให้พี่เองพี่ไม่ต้องห่วงหรอกยังไงก็ทันยังไงถึงจะมันหมดอายุแล้วพี่ก็ได้พาสปอร์ตต่ออยู่ก็ไม่ผิดกฎหมายอะไรตรงไหนหรอกพี่ใจเย็นๆไม่เป็นไรหนูทำให้หนูทำให้นะรับรองหนูทำให้ไม่ต้องห่วงหรอกมันพูดเราอย่างงี้ใช่ไหมเออมันพูดอย่างงี้เราดีๆก็เราก็ฟังใช่ไหม ก็เลยรอมาอีกวัน2วันโอ๊ยทำยังไงร้อนใจเพราะว่ามาทบทวนดูความที่เรารู้จักอีนางร้อยชื่อมาเนี่ยนะมันชักไม่ได้แล้ว ฟังแล้วทนายบอกทนายยังโดนหลอกแล้วเราเป็นใครมันจะไม่หลอกเราเหรอก็เลยตัดสินใจยังไงรู้ไหมเพื่อนๆตัดสินใจไปที่ร้านใหม่มันเลย ไปที่ร้านใหม่ประมาณ เดินไปมาเดี๋ยวนะ ประมาณ9โมงเช้าตอนนั้นน่ะประมาณ9โมงเช้าเสร็จแล้วก็ ร้านมันก็ร้านใหญ่เราก็ไม่เคยเข้าไปอะนะก็มีคนมาทำงานในร้านมาเรื่อยๆกำลังเข้าร้านกันมาเถอะที่ร้านเขาเนี่ยก็คือมันเป็นแบบโรงเป็น ค่อนข้างจะใหญ่นะเจ้าของที่เขาให้นางร้อยชื่อเช่าเนี่ยเขาก็กั้นส่วนหนึ่งให้เป็นห้องนวดแล้วก็บางส่วนก็เป็น station สำหรับร้านทำผมร้านทำเล็บอะไรเงี้ยก็คือชมรมคนไทยก็อาจจะไปทำกับช่างคนไทยด้วยกันที่นั่น คนฝรั่งก็อาจจะมีบ้างแต่ว่าคือเราเห็นอะนะช่างทำผมคนไทยคนนี้เราก็รู้จักเขาเข้ามาเขาก็ say hi โอเคมาทำไมเหรออะไรเงี้ยบอกอ๋อมารอนางร้อยชื่อ อ๋อ มีธุระกับเขามีธุระกับเขาก็นั่งรอเขาบอกโอ๊ยเขายังไม่มาหรอกเขาคงไปเช้าๆเขาจะไปซื้อของมาไหว้ขึ้นหิ้งขึ้นหิ้งนะรู้สึกว่าวันนั้นจะเป็นวันพระด้วยเขาก็บอกเขาไปซื้อของส่วนใหญ่เขาวันพระนะเขาจะไปซื้อของที่ ตลาดไทยซึ่งใกล้ๆกันตรงนั้นแหละเขาก็จะเดินไปแล้วก็เดินกลับมาแล้วก็เอาของมาขึ้นหิ้งในวันพระว่างั้นเถอะเราก็ไปรอตั้งแต่9โมง9โมงครึ่งก็ยังไม่มา10โมงนางก็มาก็มีคนนู้นคนนี้เข้าออกในร้านหลายคนอยู่เหมือนกันเขาก็เริ่มเปิดร้านกันแหละประมาณที่นู่นเขาเปิดธุรกิจกันก็ประมาณ10โมงเช้านะ ก็ทีนี้ทำยังไงเราก็รอไปรอมาเขาไปนั่งรอนั่งรอในร้านนั่งรอข้างนอกมันก็มาประมาณ10โมง พอไปนั่งรอในร้านเนี่ยนะเราสังเกตได้ไอ้หมอนวดที่ทำงานกับเขาเนี่ยก็เริ่มมากันจ๊อกแจ๊กๆคน2คนพี่มารอไอ้คนนี้เหรอบอกเออๆเขากำลังไปซื้อของเดี๋ยวก็มานะแล้วก็ถามเราซักไซ้เลยอย่าพี่มีเรื่องมีปัญหาอะไรเหรอ ก็ไม่มีอะไรหรอกอยากจะมาคุยกับเขาดูเขาว่าเป็นยังไงอะไรมีธุระจะมาคุยกับเขาว่างั้นเถอะนะเขาบอกเออพี่ก็รอก่อนเดี๋ยวเขาก็มาเขาไปซื้อของมาขึ้นหิ้งวันนี้วันพระเขาคงซื้อของเยอะนะอะไรอย่างเงี้ย ก็4-5คนแหละอยู่ในร้านเขาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีคนที่ทำ station ทำผมด้วยนะเสร็จแล้วพอรอมันก็มาเปิดประตูเข้ามาเอออ้าวพี่มานี่บอกเออจะมาคุยเรื่องต่อพาสปอร์ตนะว่ายังไง เขาก็มันก็เอาของวางเลยนะเอาของวางแล้วมันก็ดึงเราไปคุยด้านหลังด้านหลังที่ คือมันจะมีด้านหลังร้านแล้วก็ร้านนี้เขาทำเป็นร้านสนุกเกอร์ด้วยนะเป็น อ๋อไม่ใช่สนุกเกอร์เป็นโต๊ะๆอย่างเงี้ยแล้วสำหรับสอนพวก คนที่จะมาเป็น dealer น่ะมี dealer ที่แจกไพ่เขาสอนเป็นโรงเรียนสอนแจกไพ่เพื่อนๆเขาก็จะมีโต๊ะนั่งมีเก้าอี้นั่งอะไรเยอะแยะเขาก็อีนางนี่เขาก็เรียกเราไปนั่งคุยคือคงไม่อยากจะให้คนในร้านได้ยินความประพฤติของมันมั้งว่าเราจะไปทวงเงินหรืออะไรอย่างเงี้ยจะมีเรื่องกันอะไรเงี้ยเราก็บอกโอเคไปนั่งคุยคว้ากระเป๋าได้ก็ไปเดินไปประมาณสัก ถ้าอย่างงี้ก็ประมาณสัก ด้านหลังอะนะ200เมตรอะไรได้แต่ก็ยังมองเห็นกันด้านหน้า ยังเห็นกันนะว่ามีคนนั่งอยู่ที่นั่นว่างั้นเถอะ ทีนี้ พอออกมาถึงที่ร้านออกมาถึงที่นั่งนะเราก็ไปขึ้นไปนั่งมันก็จะเป็นแบบคล้ายๆบ้าน Natalie อย่างเงี้ยเป็นเขาทำแบบมีบันไดขึ้นมาสัก3 ขั้นมีบันได walk ขึ้นมาประมาณ3ขั้นแล้วก็ทำเป็นเรือนไม้แล้วก็มีโต๊ะนั่งสอนแจกไพ่อะไรอย่างเงี้ยนะ ทีนี้พอขึ้นไปนั่งก็บอกนั่งคุยบอกแล้วเราก็ถามแพตตี้ ขอโทษนะไม่เอ่ยชื่อมัน อีนางตัว <laughs> อีนางลอยชื่อ <laughs> อีนางลอยชื่อเขาบอกเนี่ยฉันโทรไปถามทนายทนายเขาบอกยูไม่ได้ส่งชื่อฉันไปเลย แล้วมันยังไงถ้ายูไม่ได้ส่งไปยูเอาเงินมาคืนฉันนะ เงินนี้ตั้ง800นะไม่ใช่น้อยนะ ยูเอาไปใช้เอาไปยังไงแล้วยูไม่ เอามาคืนจะมาคืนไหมอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเรื่องก็ไม่ได้ทำแต่ยูต้องเอาเงินมาคืนฉันโอเค เสร็จแล้ว มันยังไงรู้ป่ะมันพูดไงลอยหน้าลอยตาบอกเงินอะไรล่ะ เงินอะไร หนูไปเอาเงินอะไรของพี่มา อ่ะก็เงิน800 บาทบอกให้ไปสั่งไปต่อวีซ่าวันนั้นไง800 บาทนะไม่ใช่น้อยนะ อยู่รู้ใช่ไหมอยู่ที่นี่เราทำงานแล้วเนี่ยกว่ามันจะได้800 เหรียญเนี่ย สมัยนั้นยุคนั้น20 ปีนะเพื่อนๆมันทำงานทั้งเท่าไหร่ฉันเก็บเงินกว่าจะได้มา800 เหรียญเนี่ย มันไม่ใช่น้อยเลยนะ เงินอะไร ฉันไปเอาเงินแกฉันไปเอาเงินพี่มาเมื่อไหร่หนูไปเอาเงินพี่มาเมื่อไหร่มีหลักฐานไหม มันบอก มีหลักฐานไหม มีจดไหมว่าฉันเอาเงินมาจากเมื่อไหร่ เราก็เลยลุกเลยนะเพื่อนๆลุกจากโต๊ะมันยืนอยู่ตรงแบบทางที่จะขึ้นบันไดอะไรเงี้ยมันก็ไม่ยอมนั่งคุยนะเรานั่งอยู่ บอกเราก็เลยลุกเลยเพื่อนๆพอลุกได้ก็จับ อย่างนี้เลย วุบอย่างนี้เลย2 ทีเซ โอ้โห มันเซ พอมันเซแล้วมันจับราวบันไดไว้ใช่ไหม Natalie ก็โอ้โหสวมวิญญาณโหดเพื่อนๆ ไม่เคยคิดอย่างนี้ว่าตัวเองจะมีวิญญาณโหดอย่างนี้เข้ามาสิงในร่างนะ ทำไงรู้ป่ะเพื่อนๆถีบมันลงไปอีกทีหนึ่งโอ้โหมันตกบันไดเพื่อนๆมันตกบันไดโอ้โหมันวิ่งเข้าไปในบ้านนะเราก็ตบไป2 ครั้งใช่ไหมซ้ายขวาอย่างนี้มันแล้วก็ถีบไปอีกทีมันร่วงบันได ไม่รู้ว่ามันเจ็บอ่ะมันวิ่งเข้าไปในร้านมันคนวิ่งออกมาดูนะคนในร้านวิ่งออกมาดูเป็นอะไรกันเสียงดังอะไรก็ล้มลงมาคลืนอะไรอย่างงี้ใช่ไหมมันก็ค่อยๆล้มลงมาแล้วว่างั้นเราก็ถีบมันร่วงลงมาจากบันไดแหละนะคนในร้านออกมาดูกันพอมาดูเห็นปุ๊บคราวนี้ที่เขาจะมาช่วยนะเขาผุบเข้าไปในร้านเขาไม่อยากมีเรื่องด้วยเขาไม่อยากเห็นเขาไม่อยากเป็นพยานว่างั้นเถอะผุบเข้าไปในร้านเราสังเกตดู 2-3 คนนะมันออกมาดูแล้วมันก็ไม่มีใครมาช่วยคนผู้หญิงคนไทยที่อยู่ในนั้นแหละเสร็จแล้วมันก็วิ่งเข้าไปในร้านใช่ไหมเราก็เดินตามคว้ากระเป๋าได้เดินตามไปเลยใช่ไหม แล้วทีนี้มันก็ในร้านน่ะมันจะมีเป็นประตูเหล็กค่ะเพื่อนๆมันก็ปิดประตูเหล็กไม่ให้เข้า Natalie ก็วิญญาณโหดยังมีอยู่นะ ขาถีบประตูเหล็กปัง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 มึงออกมาเดี๋ยวนี้เลยนะมึงจะคืนเงินไหมถ้ามึงไม่คืนเงินคนในร้านจะมี 3-4 คนนะยืนมองตกใจตะลึงอะตกใจตะลึงอะถีบประตูมันล็อกไงประตูมันล็อกมันไม่ให้เราเข้าอย่างเงี้ย บอกมึงนะให้อีก7วันกูให้เวลามึงอีก7วันถ้ามึงไม่เอาตังค์800เหรียญมาคืนกูนะร้านมึงพัง เอางี้เลยนะร้านมึงพังแล้วตัวมึงระวังให้ดีนะ โอ้โหมันนั่งเจ็บ มันหลบไปข้างหลังมันนั่งเจ็บแล้วมันฟังเรานะมันฟังเราว่าเราว่ายังไงนะไอ้คนข้างในนั้นก็กลัวบอกมีเรื่องอะไรกันพี่มีเรื่องอะไรกันเราก็ไม่พูดให้ฟังเราก็ยังโมโหอยู่นะจำไว้เลยนะ7วันนะ ถ้ามึงไม่เอาเงินมาคืนกูนะร้านมึงเนี่ยพัง ร้านมึงเนี่ยพังกูไม่เอาไว้หรอกแล้วมึงอะระวังให้ดีด้วยมึงเจ็บแค่นี้มึงน้อยไป จากการที่มึงพูดว่ามึงไม่รู้เรื่องแล้วมึงเอาเงินอะไรของกูมาเนี่ย ทำไมมึงพูดอย่างนี้ อีด่ามันนะโอ้โหแบบอย่าเอ่ยคำหยาบในนี้เลยแค่อีมึงนี่ก็ไม่สุภาพแล้วนะเพื่อนๆขอโทษด้วยนะอันนี้ก็คือเล่าให้ฟังว่า มันเลวจริงๆถ้ามันพูดกับเราคำหนึ่งว่าเออพี่หนูเอาเงินไปใช้แล้วหนูหมุนไม่ทันเดี๋ยวหนูจะเอาไปคืนเดี๋ยวหนูจะมานั่นมานี่หนูจะมาผ่อนคืนนะเราก็ยังคุยกับมันได้เราก็คงไม่ใส่อารมณ์นั้นหรอกนะเพราะว่าเออมันเราก็นึกถึงบุญคุณของมันที่ว่ามันเคยช่วยเรามาคือ โทรศัพท์ให้เรามาจากซานฟรานมาอยู่ LA มาทำมาหากินอะไรเงี้ยบัดดี้ มาทำมาหากินที่นี่ใช่ไหมเพื่อนๆเราก็นึกถึงอะนะนึกถึงบุญคุณที่ว่ามันพาเรามาความดีของมันก็มีสอนเรานวดไทยเราก็นึกถึงอะนะแต่ว่าโอ้โฮ มันพูดคำนี้นะเพื่อนๆเป็นใครใครก็ทนไม่ได้นะเพื่อนๆโอ้โฮ มันบอกว่าเงินอะไรฉันไม่รู้เรื่องมีหลักฐานไหมจดมาหรือเปล่าว่าฉันน่ะเขียนไว้หรือเปล่าว่าฉันน่ะเอาเงินมาอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเสร็จแล้ว Natalie ก็เลย โอ้โฮเลือดขึ้นหน้าจากการที่ว่าทนายบอกว่า คุณระวังโดนหลอกนะซึ่งพฤติกรรมของอีเพื่อนคนนี้เนี่ยมันก็หลอกคนมาทั้งเยอะแยะมากมายสมัยก่อนที่มันอยู่เมืองไทยเดี๋ยวเล่าที่ตอนที่เราคบมันอยู่เมืองไทยเนี่ยนะโอ้โฮมันทำงานหรือคือที่รู้จักกับมันเนี่ยนะ ทำงานบริษัทโค้กกันเพื่อนๆบริษัทโค้กโคคาโคล่าเนี่ยเพื่อนๆเห็นไหมว่าเมืองไทยจะมีรถโค้กใหญ่ๆขับใหญ่ๆเนี่ย Natalie กับอีนางร้อยชื่อนี่แหละไปสมัครทำงานที่บริษัทโค้ก แล้วก็ขับรถเทรลเลอร์ใหญ่ๆอะที่พวงมาลัยใหญ่ๆรถเทรลเลอร์18ลิตรเนี่ย Natalie ทำมาแล้วนะที่เมืองไทย project แรกขับรถโค้กนะ project แรกผู้หญิงประมาณสัก20กว่าคนมั้งสมัครไปทำ project นี้แล้วก็ Natalie ก็ได้ทำแล้วก็ Natalie อยู่สาขาจังหวัดนครปฐมส่วนอีนางร้อยชื่อจะอยู่จังหวัดกาญอยู่จังหวัดกาญแล้วก็มีอยู่ช่วงหนึ่ง Natalie ก็ย้ายไปอยู่จังหวัดกาญเหมือนกันแต่แล้วอีนางร้อยชื่อก็ย้ายไปอยู่ทางราชบุรีอะไรอย่างเงี้ยนะก็นัดไปเจอกันบางทีกลางวันก็แบบนัดเจอกินข้าวกันอะไรเงี้ยก็รู้จักคบกันมาตั้งแต่บัดนั้นมาแล้วระหว่างที่คบเนี่ยนะมันก็สร้างวีรกรรมเล่าวีรกรรมของมันอีกแล้ว มันแย่จริงๆนะคือให้รู้ว่าคือพูดให้รู้ว่าคนอย่างเงี้ยมันมีพฤติกรรมอยู่แล้วเนี่ยมันยังไงก็ไม่รอดมันหลอกเราแน่นะเรื่องของเรื่องก็คือว่า พฤติกรรมของมันที่เรารู้ที่แย่มากๆที่มันไปทำงานเดี๋ยวนี้ก็คือว่ามันไปมีความสัมพันธ์กับ ผู้ชายที่ว่าเขามีลูกมีเมียแล้วเป็นเจ้าของร้านยี่ปั๊วอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราต้องไปส่งโคคาโคล่าโค้กอะไรอย่างเงี้ยให้เขาใช่ไหมเขาก็เป็นเจ้าของร้านแล้วก็มันไปมีความสัมพันธ์กับเขาแล้ว มัน เวลาที่ผู้ชายมาหามันนะมันหลอกให้ผู้ชายน่ะเบิกเงินให้มัน เบิกเงินให้มันแล้วมันก็ได้เงินมาใช้แล้วมีอยู่ทีมันลักสมุดบัญชีเลยลักบัตร ATM ของไอ้ผู้ชายมาหาตอนไหนเราก็ไม่รู้อันนี้มันเล่าให้เราฟังเองนะถ้ามันไม่เล่าเราไม่รู้นะเพื่อนๆนี่เขาเล่าให้เราฟังเองนะว่ามันก็เอาบัตร ATM ของไอ้ผู้ชายคนเนี้ยไปกดเงินหมดเลย แล้วก็หลอกเอาเงินอีกไม่รู้เท่าไรตอนหลังเมียครอบครัวของผู้ชายคนนี้ก็รู้ว่าผู้ชายคนนี้โดนอีนางร้อยชื่อเนี่ยหลอกนะ เสร็จแล้วปรากฏว่ายังไงรู้เปล่าเพื่อนๆมันท้องมันมีลูกมันท้องกับไอ้ผู้ชายคนเนี้ยแล้วมีลูกแฝดด้วย2คน ลูกมันทุกวันเนี่ยที่แต่ก่อนเนี่ยนะมันมีลูกเห็นไหมพอหลังจากที่มันท้องแล้วผู้ชายคนนี้ก็ไม่เอาเพราะว่ามันหลอกเขาไงมันหลอกมันโดนหลอกหมดเงินหมดทองไปเยอะแยะสรุปแล้วผู้ชายคนนี้ไม่เลี้ยงดูเลยนะเพื่อนๆมันมีลูกแฝดนะลูกมันน่ารัก Natalie เคยไปเจอนะแล้วแม่มันก็เลี้ยงอยู่ทุกวันเนี้ยที่มันหากินต๊อกแต๊กๆอยู่เนี่ยมันก็ส่งเงินให้ลูกมันให้แม่มันเมืองไทย แล้วมันหลอกลวงเขาไปทั่วนี่คือวีรกรรมของมันนะ จนขนาดว่าผู้ชายเนี่ยเห็นว่ามีลูกยังไม่เอามันเลยแล้วมันเป็นคนประเภทไหนล่ะเพื่อนๆนะพอเราเห็นอย่างงี้แล้วเราก็อื้อฮือสุดจะทนนะแล้วมันเป็นคนที่แบบว่าปากมันเนี่ยนะแจ๊ดๆๆๆๆๆๆโอ้โฮพอเช้ามานี่ถ้าทำงานกับมันเนี่ยนะเพื่อนๆมันจะต้องมาว่าผู้ชายที่มานวดกับมันแล้วไม่ทิปกับมันจะต้องว่าแล้วมันก็จะว่าหมอนวดว่าอีคนนี้สกปรกซกมกอะไรเงี้ยโอ้โฮมันว่าเขานี่ปากมันนี่แจ๊ดๆๆๆๆๆนะแล้ว ทุกวันนะมันเป็นคนที่ช่างนินทาช่าง Big Mouth พูดนะ drama มากแล้วตัวมันเนี่ยมันชอบว่าคนอื่นแต่ตัวมันเนี่ยก็มีคนอื่นว่ามันแต่ว่าคนนี่ก็กลัวปากมันเพื่อนๆเพราะปากมันร้ายจริงๆมันว่าใครทุกเช้ามันจะต้องมีการมาว่าให้เราฟังอะไรอย่างเงี้ยนะ เราก็โอ้โฮซึมซับแต่ drama เน่าๆของมันว่างั้นเถอะทุกวันถึงได้ว่าตอนหลังเราก็ตัดสินใจไม่ไปทำงานกับมันเพราะว่า มึงเน่าเหลือเกินชีวิตมึงเน่าจริงๆเลยนะโอ้โหฟังเรื่องของมันแล้วเอาละนะอันนี้ก็คือเป็นความที่ว่าคนเราเนี่ยนะมันเกิดมาเพื่อเป็นอย่างนี้นะเรามานั่งคิดนะกรรมของมันหรือว่าอะไรมันเกิดมาเพื่อว่ามันจะต้องทำตัวมันอย่างนี้แล้วถามว่ามันซื้อของมาไหว้พระนะขึ้นกุมารร้อยคนนางกวักร้อยชื่อ100คนเนี่ยนะไม่รู้พระองค์ไหนช่วยมันให้กิจการมันดีให้มันกิจการมันก้าวหน้า ในเมื่อมันเป็นคนอย่างนี้นะเอาละช่างมันทีนี้เอามาเล่าต่อเดี๋ยวไม่จบนะ Natalie ชี้หน้ามันครบ7วัน ถ้า7วันมึงไม่เอาเงินมาคืนกูนะร้านมึงพังเสร็จแล้วก็หลังจากวันนั้นนะก็โมโหก็เดินกลับมาร้านที่เราทำงานอยู่ร้านทำผมที่เราทำงานอยู่แหละเพื่อนๆ พอกลับมาก็มานั่งตั้งสติว่าเราทำอะไรไปมั่งอะไรอย่างนี้ใช่ไหมแต่แล้วพี่เจ้าของร้านเนี่ยเขาก็มาถามว่า แล้วเราก็เลยบอกเขาบอกพี่หนูไปตบอีนางร้อยชื่อมาเนี่ยเหตุผลเพราะอย่างนี้อย่างนี้โอ้ยเหรอโอ้ยโทรไปตบมันได้ไงเดี๋ยวมันแจ้งตำรวจมาจับเธอเธอจะติดคุกอเมริกานะอยู่นี่ติดคุกนะเธอทำร้ายร่างกายคนขนาดนั้นน่ะแล้วมีคนเห็นไหม พี่อยู่ในก็มีคนเห็น 2-3 คนแต่เขาเห็นแล้วเขาก็พลุบเข้าไปในร้านเขาไม่ออกมาดูเลย ไม่ออกมาดูแล้วมีตอนหลังผัวมันมาบอกว่าพ่อเหอะ Natalie หลังจากที่ยืนเกรี้ยวกราดที่หน้าร้านมันก็จนนานนะคือจะเอาให้ได้จะต้องให้ประกาศให้คนมันรู้ให้ได้ว่าอีนี่มันเลวร้ายยังไงผัวมันมาพอดีผัวมาบอกพอแล้ว Natalie อยู่โอเคแล้วถ้าอยู่มากกว่านี้ฉันจะโทรไปแจ้งตำรวจนะไอ้นี่ผัวมันนะเราก็จำได้ผัวมันบอกจะแจ้งตำรวจก็เลยบอกมันชื่ออีนี่นะบอก ไปแจ้งเลยเราก็พูดภาษาอังกฤษไม่ค่อยจะดีนะแต่ว่าตอนโมโหเนี่ยภาษาอังกฤษมันออกมาได้ยังไงไม่รู้เพื่อนๆออกมาได้ยังไงบอกไปแจ้งเลยมึงไปโทรเลย โทรนะกูจะลากเมียมึงเข้าคุกด้วยว่ามึงทำแบบนี้ว่าเมียมึงเลวแบบนี้นะเราก็ด่ามันอย่างนี้นะเสร็จแล้ว พอมาถึงร้านแล้วพี่เจ้าของร้านเนี่ยเขาก็บอกอย่างนี้อีกบอก Natalie อยู่ทำแบบนี้อยู่ระวังนะเดี๋ยวเกิดมาแจ้งความมันอยู่จะติดคุกอเมริกานะแล้วอยู่ก็วีซ่าก็ขาดด้วยนะอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมทีนี้ เราก็มานั่งพิจารณากลัวทีนี้ทำไงแล้วว่ากลัว ทำไงหนูทำไปแล้วพี่ก็ไม่เป็นไรอยู่ก็ระวังก็แล้วกันเราก็กลัวนะก็กลับมาก็กลัวก็คิดในใจไม่เป็นไร อย่างมากก็กลับเมืองไทยเพราะไหนๆวีซ่าเรากลับแล้วถ้าเขาตำรวจจับเราอย่างมากเราก็มีความผิดคือเราก็ไม่รู้นะว่าติดคุกอเมริกาเป็นไงหรือว่านี่แหละชีวิตอเมริกาเกือบติดคุกนะเสร็จแล้ว ก็เราก็นึกในใจวีซ่าเราก็หมดอย่างมากมันก็ส่งเรากลับว่างั้นเถอะอ่ะกลับก็กลับนะเราก็คิดแค่นั้นแล้วก็นั่งกลัวอยู่เหมือนกันหลังจากทำไปแล้วระงับสติอารมณ์อยู่ก็นั่งกลัวอยู่เหมือนกันใช่ไหมพี่เจ้าของร้านเขาก็บอกอย่างนี้บอกพอแล้วนะไม่ต้องไปยุ่งอะไรแล้วนะเดี๋ยวค่อยๆพูดกับมันให้มันเอาเงินมาคืนอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม ทีนี้พออีก2วัน 2 วันพี่เจ้าของร้านที่ ที่มันเช่าอยู่อีนางร้อยชื่อมันเช่าอยู่เนี่ยมาหา Natalie ที่ร้านเราทำงานนะเขาบอกว่า คุณน้อง ขอร้องนะว่าจะไปหาเรื่องที่ร้านพี่อีกนะ เขาพูดอย่างนี้นะเสร็จแล้วเราก็พูดให้เขาฟังว่าพี่อีนี่มันเป็นอย่างนี้นะหนูไม่ได้อยากจะไปหาเรื่องมันนะ แต่มันรักมันเอาขโมยมันเอาเงินของหนูไปจริงๆนะแล้วมันหลอกเงินหนูไปอย่างนี้เงินตั้ง800เนี่ยเป็นพี่พี่เสียดายไหม เขาบอก มันบอกว่ามันไม่ได้เอา มันบอกพี่เจ้าของร้านเนี่ยว่ามันไม่ได้เอามันไม่ได้เอาเงินของเราไป อีพี่เจ้าของร้านก็เข้าข้างมันก็เชื่อมันว่ามันไม่ได้เอาไปจริง แล้วพี่ขอร้องนะอย่าไปอีกนะที่ร้านพี่ เพราะว่าพี่ไม่อยากให้มีเรื่องถ้าไปอีกเดี๋ยวพี่จะเอาเรื่องมั้งแหละว่าอยู่ไปบุกรุกที่ร้านพี่ว่าอย่างนี้นะ เสร็จแล้วก็ยังไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่นะอ้าวงั้นพี่ก็ฝากไว้หนูฝากพี่ไปบอกมันด้วยนะว่าอีก7วันถ้ามันไม่เอาเงินมาให้หนูนะหนูก็ไปร้านพี่ หนูก็ไปได้ ไปที่ที่มันอยู่หนูก็ไปได้หนูฝากไปบอกมันด้วยนะว่าที่7วันมันไม่เอาเงินมาให้หนูนะ มันพังแล้วมันเจ็บหนักขนาดนี้อีกขู่ไปเลย ไม่กลัวไม่รู้เป็นอะไรไม่กลัวงานนี้ไม่กลัวก็เลยฝากขู่ไปอีกนะแต่แล้วเขากลับไปพอกลับไปนะเพื่อนๆทีนี้ยังไง7วันได้ประมาณสัก 4-5 วันประมาณ4วันแต่ Natalie จำได้ประมาณ4วัน ก็ ไปไหนมาไม่รู้ช่วงบ่ายนะจำไม่ได้ว่าไปไหนมาแล้วก็ลงรถเมล์ตรงลงรถเมล์ป้ายที่ว่ามันมีเขาเรียกไทยทาวน์นะเพื่อนๆไทยทาวน์ลงรถเมล์ที่ไทยทาวน์ พอลงรถเมล์มาปุ๊บ อีนางร้อยชื่อมันเดินมากับเพื่อนมัน2คนคงจะเป็นหมอนวดด้วยกันคิดว่าเป็นหมอนวด2คนเดินมานะ เดินมาแล้ว Natalie ลงรถเมล์พอดีเลยลงมาแล้วมันเดินมาอย่างนี้ใช่ไหมทีนี้ Natalie ทำไงโอ้โหเจอมันดักอย่างนี้เลยเพื่อนๆมึง มีเวลาอีก2วันถ้ามึงไม่เอาเงินมาคืนกูนะมึงระวังให้ดีกูจะพังร้านมึง Natalie ดักงี้อีก2คนเนี่ยนะเพื่อนมันอีก2คนนะวิ่งกระเจิงเลยเพื่อนๆวิ่งกระเจิงเลยความที่กลัวว่าอีนี่ต้องโดนแน่ เพราะว่าเขาต้องรู้แน่ว่าอีนี่สันดานเป็นยังไงไงเพื่อนๆนะ Natalie ก็ดักเลย มันยืน นะมันกลัวตัวสั่นเลยนะมันกลัวตัวสั่นเลยบอกถ้าอีก2วันมีเวลาอีก2วันนะกูไม่ได้เงินคืนนะมึงพังกูเอามึงอีกแน่ Natalie ก็ดักอย่างนี้เลยดักมาคือมันจะเดินหนีแล้วก็ กันอะไม่ให้มันเดินหนีให้มันฟังเราก่อนว่า กูเอามึงแน่นะอะไรอย่างเงี้ย โอ้โหมันก็เดินกลับไปเราก็ไม่ได้ทำอะไรอะนะเพราะว่าเราขู่มันว่าให้มันเอาเงินมาคืนเราเนี่ยโหคนที่เดินมา <laughs> เราเห็นนะแล้วว่าตอนหลังอะมา <laughs> ตอนหลังอะมาเจอคนที่เดินไปด้วยที่ร้านทำผมมีร้านหนึ่งอะเล่าให้ฟังบอกพี่ Natalie หนูน่ะกลัวมากเลยเพราะหนูรู้ว่า คนนี้เนี่ยต้องโดนจริงๆจังๆแล้วมันถึงจะเข็ด แล้วหนูก็คิดว่าพี่อะตบมันมาแล้วเนี่ย มันจะต้องโดนอีกถ้ามันไม่คืนเงินให้พี่ นี่มาพูดกับเราทีหลังบอกเขาก็กลัวนะเพราะว่าเขาเห็นว่าเราเอาจริงไงแต่อีคนนี้มันไม่เอาจริงมันเอาแต่ปากเช้ามามันก็ด่าคนนู้นคนนี้จัดๆๆๆแต่มันไม่เคยทำใครแต่ Natalie ไม่เคยด่าใครแล้วก็ไม่เคยว่าใครนะแล้วก็ไม่เคยเอาเปรียบใครไม่เคยคดโกงใครแต่มาเจอคนคนนี้มันคดโกงเราเนี่ยมันเหลือทนไงนะก็ยังไม่ยอมนะพอหลังจากนั้นนะ Natalie ก็กลับบ้านแล้วมาเล่าให้พี่สาวฟังเล่าให้พี่สาวฟังว่าอย่างนี้อย่างนี้อะไรอย่างนี้ใช่ไหมเสร็จแล้วปาดี้มา เสร็จแล้วก็นั่นแหละพอหลังจากนั้นอีก2วัน Natalie ก็ทำงานที่ร้านเดิมนั่นแหละ เชื่อไหมเหลือเวลาอีก1วันสมมติว่าจะครบ7วันนะผัวมันขับรถเอาเงินมาให้เพื่อนๆ ผัวมันขับรถเอาเงินใส่ซองมาให้เลย6วันจำได้นะ800เหรียญจบกันพอ Natalie จบกันบอกโอเค thank you นะโอ้โหเป็นไงเพื่อนๆมหัตกรรมวีรกรรมที่มันทำกับเราอะว่าเชื่อไหมว่านี่ชีวิตที่อเมริกาว่าเราทำมาเราอยู่มาขนาดนี้ไม่นึกว่าเพื่อนที่เราคบมันมาจากเมืองไทยเนี่ยมันมาทำเราได้ขนาดนี้เพราะนั้นนะ โอ้โหมัน คนอื่นเขาก็ไม่เป็นอย่างนี้เราไม่ได้ว่าคนอื่นเลวร้ายไปนะเพื่อนที่อเมริกาจะเลวร้ายอย่างนี้ไม่เคยมีใครเลวร้ายอย่างนี้นะแต่อีคนนี้มันสุดยอดจริงๆแล้วหลังจากนั้นเนี่ยนะเพื่อนๆหลังจากนั้นน่ะ ไปเจอมันไปวันนั้นไปไหนกับพี่สาวไม่รู้ไปกินอาหารไปกินอาหารกับพี่สาวมันเดินเข้ามาร้านเดียวกันอยู่ มันเดินเข้ามาในร้านเดียวเรานั่งอยู่ก่อนแล้วกับพี่สาวมันเดินมาเจอ Natalie กับพี่สาวเชื่อไหมมันไม่เข้ามาเลยในร้านมันไปเลย มันไปเลยแล้วตอนหลังเนี่ยมันเจอพี่สาวมันก็ไม่ทักกับพี่สาวมันก็ไม่คุยกับพี่สาว Natalie ด้วยนะ แล้วโอ้โฮตอนหลังได้ยินวีรกรรมมันเยอะแยะมากมายนะที่คนนู้นคนนี้มาพูดให้ฟังบอก Natalie อยู่อะถูกต้องแล้วนะที่อยู่ดัดสันดานอีคนนี้ได้แต่ปรากฏว่ามันยังไม่หายสันดานมันน่ะก็ยังไม่หายมันยังไม่ติดคุกไงมันยังไม่หาย คือที่มันไม่ไปแจ้งความ Natalie มาสันนิษฐานเอาเองว่ามันกำลังทำเรื่อง green card ของมันอยู่ถ้ามันมีเรื่องเกี่ยวกับข้อหาหรือว่าการแจ้งความมีเรื่องอะไรอย่างงี้ถ้ามันแจ้งความว่าเราเป็นอย่างงี้ไหมมันก็ต้องโดนด้วยไงมันก็เลยไม่แจ้งความไงนี่แหละคือจุดหนึ่งที่ว่าโอเคมันไม่กล้าทำเพราะว่ามันก็มีเรื่องของมันอยู่ที่กำลังทำอยู่ไงแต่เราก็ไม่ควรทำอย่างงี้ทีนี้ตอนหลัง Natalie ก็มาตั้งสติใหม่ว่าแต่เราก็ไม่เคยมีจิตสันดานที่ทำแบบนั้นน่ะเพื่อนๆถ้ามันไม่ถึงขั้นทำแบบนี้กับเราเราก็คงไม่ทำแบบนี้กับใครนะ อันนี้ก็คือเป็น เป็นอะไรอย่างหนึ่งที่เตือนสติ Natalie ทุกครั้งว่าทำอะไรให้มีสตินะทำอะไรให้มีสติมีการยับยั้งนะ ก็ต่อไปก็เป็นอุทาหรณ์ที่ดีเป็นอะไรที่คิดในใจว่าอโหสิกรรมให้มันไปเราได้เงินมาแล้วก็จบตอนหลังเราก็ไม่ไปยื้อไม่ไปรบกวนอะไรมันเราก็ไม่ได้ไปพูดถึงมันเราก็ไม่ได้ไปเจออะไรของมัน อีกเงี้ยไม่ไปเข้าไปวงจรชีวิตของมันอีกว่างั้นเถอะอโหสิกรรมให้มันไป นี่แหละชีวิตที่อเมริกาเพื่อนๆต่อสู้ปากกัดตีนถีบทำงานหาเงินแล้วกว่าจะได้เงินมาแล้วมาเจอคนพวกนี้มันก็ต้องลุยกันหน่อยอะนะแต่ต่อไปอะเราก็ถ้าเจอคนพวกนี้นะเพื่อนๆออกห่างมันอย่าทำงานกับมันอย่าคบมันอย่าไปเป็นพวกของมันเป็นอันขาด นะคบคนพาลพาลหาเป็นคนผิดจริงๆเพื่อนๆนะเราจะไม่คบคนอย่างนี้ถ้าเจอบอกเพื่อนๆไว้เลยถ้าเจอคนพวกนี้อย่าไปอยู่ใกล้กับมันนะแล้วมันจะทำให้แบบว่าแค่เรานั่งฟังดราม่าของมันที่มันพูดด่าเราเนี่ยนะเราก็ รับ energy ที่ bad energy มาหาเราแล้วค่ะเพื่อนๆนะนี่แหละ ก็บอกเพื่อนๆไว้ว่าจำไว้เลยว่าการไปอยู่ต่างแดนนะทำงานหาเงินนะ โอ้โฮมันเหงามันสารพัดทุกอย่างแล้วยังต้องมาเจอเหตุการณ์พวกนี้แต่เราก็หลบเลี่ยงไม่ได้ว่า เราเจอมันก็ต้องเจออะนะเพื่อนๆก็เลยทำไงได้เอาล่ะเพื่อนๆก็จบคลิปนี้ EP 5 ให้เพื่อนๆฟังไว้เป็นอุทาหรณ์นะ ในที่ Natalie บอกมาว่าอย่าทำแบบ Natalie แล้วก็ ออกห่างไกลจากคนพาล นะ อย่าเจอคนพาลแบบนี้อย่าอยู่ใกล้เขานะเอาล่ะนะถ้าชอบคลิปนี้ยังไงอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆนะเพื่อเป็นอุทาหรณ์เรียนรู้ไปด้วยกันนะเพื่อนๆไปก่อนละค่ะบัดดี้บ๊ายบายพบกัน EP 6 นะคะ EP 6 ยังมีเรื่องมันๆกว่านี้อีกนะเล่าให้ฟังบอกประวัติ Natalie 20 ปีนะมีเรื่องเล่าเยอะมากเอาละค่ะไปก่อนค่ะเพื่อนๆบ๊ายบายสวัสดีค่ะ